สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
สวัสดีจ้าเจอรี่
นั่งอ่านอะไรอยู่หรือครับ
นี่จะให้ดูอะไรพี่ว่าเนี่ยนะเจอรี่จะต้องแบบอยากสนุกกับมันอีกเขาบอกว่าสีกรอบแว่นที่เราชอบใส่เนี่ยมันสื่ออะไรในตัวเรา
โอ้
สนใจเปล่าเออ
โอ้โหน่าสนใจและน่าสนุกด้วยครับ
อืม
ผมว่าเริ่มสีแรกเลยดีไหมครับ
เอาเลยเขาบอกว่าคนที่ชอบสวมแว่นกรอบสีขาวจะสื่อถึงความเป็นคนเรียบง่ายที่มีจิตใจอ่อนโยนชอบดูแลเอาใจใส่ผู้อื่นแต่ก็มีความเชื่อมั่นในความคิดตนเองคนที่ชอบสวมแว่นกรอบสีดำสื่อถึงความเป็นคนน่าค้นหามีความมุ่งมั่นและมั่นคงคนที่ชอบสวมแว่นกรอบสีเทาสื่อถึงความเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นมีเสน่ห์ในการพูดก่อนจะพูดสิ่งใดจะคิดและไตร่ตรองก่อนพูดเสมอส่วนคนที่ชอบสวมแว่นกรอบสีน้ำตาลสื่อถึงความเป็นคนชอบแต่งตัวเจ้าสำอางขณะเดียวกันก็เป็นคนที่มีความคิดรอบคอบจ้ะ
น่าสนุกจริงๆครับถ้าเรามีกรอบแว่นหลายๆสีเราสามารถเลือกมาใส่เพื่อปรับเปลี่ยนและสื่อถึงบุคลิกที่แตกต่างได้ด้วยนะครับ
ใช่เลยแต่ว่าวันนี้เราเอาแค่สี่สีก่อนเนาะ
โอ้ได้ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมมาฟังต่อว่ามีสีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับ
อืม โอเค
<laughs> โอ้โหวันนี้ได้ประโยคไม่รู้เรื่องไม่ถูกเลยจะใส่สีไหนดีครับ
<laughs> โอ้แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบสีเดียวไงใช่ไหมเออ
ครับอื มเดี๋ยวต้องลองไปเทสแล้วนะครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ